สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนจ้าเมื่อนี้มาพบพอกันอีกแล้วนะคะ กับสาวจันมาดามภูไทย Channel สาวภูไทหัวใจมักม่วนนะคะ มาค่ะพี่น้องวันนี้สาวจันพามา ปั่นจักรยานค่ะ ตอนนี้สาวจันยืนอยู่อัน ริมโค้งนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวสาวจันให้เทศบาลตำบลชาโนมานนะคะ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงนี่แหละจ้าพี่น้องจ๋า อำเภอชานุมานนะคะ
จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ไปค่ะ เดี๋ยวสจันพาเขาไปเบิ่งข้างในเนาะค่ะ
ถึงสองถึงห้านะครับ
จ้าพี่น้อง เข้ามาก็จะมีจุดคัดกรองนะคะ
ก็
จุดคัดกรอง
เที่ยวนะครับ
เพื่อนๆ
เพียงเป็นผู้แนะนำให้เท่านั้นเนาะครับท่านเนาะ ตอนนี้ลองไม้ด้านนี้เฉยๆนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อม
ปั่นจักรยานท่องเที่ยวเมืองสามธรรมนะคะอำนาจเจริญ
ให้กับ เจ้าของโครงการนะครับได้กล่าววัตถุประสงค์ของการจัดงานโดยเฉพาะวันนี้นะครับ
เจ็ดเส้นทางเจ็ดอำเภอนะคะ นี่ก็จะเป็นพิธีกรเพื่อนนะคะ
ส่วนผมไปกินเสือเข็มมาล่าก็นำมาฝากฝาเขียวอยู่นะครับ
<laughs>
จะเคี้ยวยากหน่อยนะครับ
ช่างโชคดี
สวัสดีค่ะสวัสดี
ช่างโชคดีเหลือเกินนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ผมหนุ่ยเมืองอำนาจเจ้าหน้าที่พลศึกษาอำเภอหัวตะพานนะครับ
คะ
เดิน่ทางมาร่วมกับคณะเจ้าหน้าที่พลศึกษาทุกอำเภอนะครับวันนี้
อันนี้พิธีกรนะคะ
แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่วิเคราะห์ส่งเสริมทางด้านการกีฬานำพลจันทบาลก็มานะครับ มากันหลายคันรถนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สุดยอดสุดยอดเลยค่ะ
ยินดีต้อนรับนะครับชาวชานุมานครับเจ้าของพื้นที่นะครับต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับยิ้มแย้ม
พิธีกรค่ะ เรานะคะ
เชิญครับโอ้ยินดีต้อนรับครับ
เป็นแนวเดียวกันครับสังเกตดูหุ่น
ครับผม
ยินดีต้อนรับนักปั่นทุกท่านเลยนะคะ
สวดทรงจะดีนะครับนี่ หน้าตาก็น่ารักครับ
ไม่ไม่มีส่วนเกินนะครับของร่างกาย
ของเรา สวยงามสวยงามนะคะ
เอาละครับตอนนี้ภาพความสวยงามกำลังเริ่มแล้วนะครับที่ริมฝั่งโขงของเรา
สี่สิบกว่าต้นนะครับบริเวณสนามเทศบาลนะครับต้นตาล
อันนี้ก็จะเป็นจุดลงทะเบียนค่ะ อันนี้เราจะเดินไปตรงจุดบริการ
แล้วต้องได้กลับมาอีก
เพราะว่า
เครื่องดื่มนะคะเพื่อนๆจ๋า
จะได้ดูนะครับ
ครับมีอาถรรพ์นะครับ
จะได้ดูสิ่งดีๆ
นี่เป็นฝ่ายบริการเครื่องดื่มนะจ๊ะ
ทางด้านจักรยานแปลงดีนะครับไม่ว่า
เอาอย่างนี้นะครับ
กำลังบริการข้าวต้มอยู่นะคะ
ลำดับ ท่านปั่นทุกท่านนะครับที่มีโอกาสได้มาลง
ครับนี่ผ้าขาวม้าลายขีดอย่างดีนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังทานข้าวต้มจ้านักปั่น
ทำเองมากนะ ผ้าขาวม้านะครับนะครับที่อยู่เอวผมนะครับได้มาจาก
<laughs> สวัสดีค่ะ
วัดชาวลี
อ๋อ
ตอนนี้นักปั่นทานข้าวต้มอยู่นะคะเพิ่มพลังก่อนค่ะ
ถือว่าส่วนหนึ่งนะครับที่ ได้รับน้ำใจจากหลายๆท่านนะครับที่มีโอกาสได้ไปร่วมก็ถือว่าเป็นผู้ที่เลิศประเสริฐยิ่งนะครับในการที่ไปทุกสถานที่นะครับใน
เพิ่มพลังก่อน สุดยอดนะคะบรรยากาศ
ปั่นขอบคุณมากเลยครับ สำหรับจักรยานคันนี้เป็นเพียงแค่ออเดอร์นะครับ
บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นนักปั่นกิตติมศักดิ์ค่ะ
เพราะว่าระยะทางนี่ เกือบสามสิบกิโลนะครับ
อย่าลืมติดตามนะคะน้องปากห้วยแมงนะคะ
ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอำนาจเจริญทุก จังหวัดก็จะได้กล่าววัตถุประสงค์ ท่านพ่อเมืองจากครับ ท่านท่องเที่ยวกล่าววัตถุประสงค์แล้วก็ท่านพ่อเมืองเปิดงานนะครับ ทุกท่านปล่อยออกไปไม่นานนะครับ ก็จะเข้าสู่เป้าหมายครับ เวลาเตรียมงาน หลายเดือนนะครับ หลายเดือนครับ
รอคอยมาหลายเดือนครับ
หัวหน้าเหมาครับท่านอยู่ที่ไหนครับขอบันไดด้วยนะครับ เพื่อจะ ใช้ ในการประกอบกิจกรรมครับ
แข็งแรงแข็งแรงสบายดีท่านนั่นแหล้วสบายดีแข็งแรง
ของการปั่นเพื่อสุขภาพชาวใช้ตรงสำนักงานเทศบาลตำบลเชียงบางครับด้านบนนะครับ
ครับทุกทุกชั้นจะมีห้องน้ำไว้บริการนะครับ ตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่สาม
แม่น้ำโขงนะคะ
แล้วก็ค่อยขอความร่วมมือครับท่านที่ ยังท้องว่างๆนะครับ ยังไม่ไปเช็ครายชื่อนะครับ ไปดื่มน้ำดื่มนม แบบสบายๆก็มาตรวจสอบรายชื่อนะครับเช็คความพร้อมนะครับ
จ้าพี่น้องจ้าแม่น้ำโขง
รับเสื้อ นะครับ
อันนี้ตะเว้นขึ้นละจ้ากับประมาณหกโมงเช้าแล้วล่ะค่ะ
รับเบอร์ของท่านนะครับ แล้วก็เตรียมความพร้อมเข้าสู่พิธีเปิดนะครับ
ประชาสัมพันธ์และท่องเที่ยวต่อนะครับในงาน การปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ
โอ้โหมาแล้ว
ประชาสัมพันธ์เส้นทางท่องเที่ยวชมวิวนี้
สุรเดชปัดสำราญนะครับ
ครับ ครับแล้วก็ ยี่สิบ กิโลเมตรทุกท่านก็จะได้พบกับแหล่งท่องเที่ยวจุดชมวิวที่สวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดสตาร์ท
มาสคอตของเราค่ะ สวยงาม นะคะขอยาวๆกันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอเรียนเชิญนะครับร่วมพิธี
ได้แล้ว
แล้วครับในช่วงนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้กับบรรดา
ยังไม่มานะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ก็นะครับขอเชิญทุกท่านนะครับไป
ผู้ใดกับมาไทยกับอันนี้ก็น่าจะเนาะ
ห้องรับสายนะครับ ทุกท่านด้วยนะครับ เพื่อ
ครับผม
ใช่ครับก็เลย
สวยงามมากเลยค่ะ
มาจัดงานในครั้งนี้ครับ
และการจัดในครั้งต่อๆไป
ธรรมดาครับ
ตอนนี้นักปั่นก็กำลังทยอยมานะคะ
ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวอำนาจเจริญครับคุณสำราญอยู่เก้าห้องนะครับ ไปช้าอาจจะเต็มนะครับ
นักปั่นค่ะ
ส่วนที่อื่นมันอยู่ไกลนะครับถ้าพักแล้ว
งานประเพณี
ในนักปั่นของเรานะจ๊ะ
แห่ยักษ์คุอัตลักษณ์จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
เพื่อนจ๋า
ริมฝั่งแม่น้ำโขงของเรานะครับสวยงามมากๆเลยครับผม
โทษโทษจ้ะ
เก็บภาพประทับใจกันไว้เยอะๆนะครับ เก็บภาพประทับใจก็ฝากช่วยกัน
จักรยานนะคะสองข้างทาง
แชร์ต่อๆนะ
ค
ในประเทศไทย
ครับ
่ะ
นะครับจากนั้นก็ถือว่า
อันนี้น่าจะเป็นนักปั่นแฟนซีนะคะ
ท่านมาถึงส่วนที่ตอนนี้ยังมาไม่ครบ
เนี่ย
อีกสักครู่ก็คงจะครบนะครับตอนนี้เพียงการเรียกน้ำย่อยให้ท่านมีโอกาสได้เห็นโดยเฉพาะแฟนซีที่แต่งสวยงามมากนะครับและก็ถือว่าเป็นความ
พิธีกรสุดหล่อค่ะ จ้า
พยายามที่ท่านจะทำให้สวยงามที่สุดนะครับนี่ก็คือความเสียสละที่ท่านได้ มอบหมายในจักรยานคู่ใจของท่านเองนะครับ
ใช่ครับผมเห็นมาสคอตยักษ์คู่ด้วยนะครับป๋าครับ
โอ้ และที่ลืมไม่ได้ต้องขอขอบคุณช่างภาพ จากห้องทะเบียนนะครับอำเภอชนุมานของเรานะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คนสวย น้องจานคนสวยนะครับวันนี้พักบันทึกภาพตลอด
ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อไปแล้วนะครับของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
ครับ
แก่งคันสูง
แบบสวยงามครับมากับยักษ์เลย
มากับยับสงสัยจะมารับรางวัลแฟนซีในวันนี้ครับ
ครับ ครับ
แฟนซียักษ์นะคะ มีชื่อไหมคะ
มีครับ
ชื่อชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อยักษ์ครับ
แฟนซียักษ์คุว้า
ก็ขอความกรุณา
ยักษ์แฟนซีของเรานะคะ
นะครับในด้านการเปลี่ยนเสื้อให้เป็นแนวเดียวกัน
น่าจะคว้ารางวัลที่หนึ่งนะคะ
หัวหน้าบีก็มาแล้วครับติดต่อได้ที่นาเดียโอดีโอ
นี่นะคะ
โอ้เลยสุดยอดครับใครไม่จ้างก็
ตำรวจตรีนะครับเป็นผู้ประชาสัมพันธ์ตลอดเส้นทาง ต่อจากนั้นก็จะมี
ตอนนี้นักปั่นก็กำลังเตรียมนะคะ
รถ ที่ให้การดูแลอย่างใกล้ชิดก็คือรถจากทางโรงพยาบาลชนุมานนะครับที่ จะให้การดูแลโดยเด็ดขาดนะครับเพราะเราปั่นด้วยความสมัครสมานสามัคคีและความสวยงามอันที่จะเกิดขึ้นในสายตาของผู้พบเห็นครับ
ครับ ครับผมปั่นช้าๆไปเรื่อยๆนะครับชม จุด checkpoint แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอชานุมานไปเรื่อยๆนะครับจนจนถึง จนถึงจุด checkpoint แล้วก็กลับมา finish นะครับมา
ที่นะครับแล้วก็ชมรมจักรยานด้วย
อันนี้ยักษ์แฟนซีนะคะ ปั่นจักรยานแฟนซีค่ะ
นะที่ได้กรุณามาช่วยดูแล อำนวยความสะดวกจัดความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะโอกาสนี้นะครับถ้าผมกล่าวนามไม่หมดต้องกราบขออภัยท่านที่มีส่วนในการสนับสนุนและผมไม่ได้กล่าวนามถือว่าขอบคุณทุกท่านในโอกาสนี้นะครับ
น่าจะคว้ารางวัลไหมคะเนี่ย รางวัลที่หนึ่งพันห้าเนาะ
ครับปัจจุบันได้เวลาสมควรแล้วครับ ในนามของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ผมขอเปิดโครงการปั่นจักรยานท่องเที่ยวเมืองสามธรรม อำนาจเจริญเจ็ดเส้นทางเจ็ดอำเภอ ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ กิจกรรมส่งเสริม เทศกาลปั่นจักรยาน
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามสวยงามนะคะเพื่อนๆจ๋า สุดยอดเลยค่ะ
เอาใจช่วยนะครับขอให้นักปั่นทุกท่านจงปลอดภัยสวัสดิภาพ แล้วเราจะกลับมาพบกันที่เส้นชัยอีกครั้งหนึ่ง
ปั่นอย่างมีความสุขนะคะ
ช้าๆไปเรื่อยๆนะครับ ช้าๆ
จักรยานจิ๋ว เยี่ยมลูกเยี่ยม
ปั่นอย่างมีความสุขค่ะ
แล้วเราจะกลับมาพบกันนะครับที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อ
ปั่นแบบสวยงามนะคะปั่นแบบสวยงามจ้า
อันนี้เป็นมอบเหรียญที่ระลึกให้กับนักปั่น สำหรับแถวหน้าขบวนการประกวดแฟนซีครับผม
ปั่นอย่างสวยงามนะคะ สวยงามสวยงามค่ะ ปั่นแบบชิลๆนะคะสวยงามค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ
ท้องถิ่นอำเภอชานุมานครับ
ว้าว
มีนักโชว์วันนี้จะร่วมปั่นกับเราเหมือนกันนะครับ
มีเด็กน้อยด้วยนะคะ
โอ้สวยงามจริงๆนะครับสระงามตา รู้สึกว่ายาวเหยียดเลย ขอให้ทุกท่าน้จงปลอดภัยนะครับ
โอ เยอะนะคะเพื่อนๆจ๋า
และโชคดี
สวยงามสวยงามนะคะ
ท่านท่านปลัดสนิท
ไม่ได้ปั่นแข่งขันนะจ๊ะเพื่อนๆ นักปั่นมืออาชีพก็มาด้วยนะคะ มืออาชีพนะคะ
คนสวยของเราก็ร่วมปั่นด้วยความดีใจดีใจโชคดีครับเป็นกำลังใจให้
นักปั่น ว้าวมีท่านประหลัดสุดหล่อของเราด้วยนะคะ น้องปลื้มก็มาปั่นกับเขาด้ว
โอ้สวยงามจริงๆครับชื่นใจจริงๆนี่แหละน้ำใจชาวชนุมาน
ย โอ้เยอะเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า สุดยอดเลยค่ะปั่นแบบชิลๆนะคะ
วันนี้เรามีม้าสี่เหล่านะครับ
ปั่นอย่างสวยงามค่ะ
มาเพื่อเสิร์ฟให้กำลังใจกับนักปั่นทุกท่าน
สุดยอดเลยค่ะ
และท่านผู้มีเกียรติ
ว้าว
ตรวจตามเขต
มียักษ์แฟนซีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับหัวหน้าสมบัติหาสุข หัวหน้านิคมเกษตรและสหกรณ์จุด
โอ้มีเสียงเพลงปิดท้ายด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า
ที่นำรถ เพื่อ ตามเก็บ
จ้าทีนี้ จ้าเพื่อนๆตอนนี้ก็ปล่อยขบวนเอ่อจักรยานแล้วแหละนะคะเข้ากับนั่งค่ะขบวนอยู่ในหม่องเก่านี่แหละจ้า จังไรเพิ่นปั่นแล้วเพิ่นก็สิกลับมาหม่องนี้อีกนะคะเพื่อนๆจ้า
ยังจะได้อยู่ในมือถือ
เจ้าจนหอดมือตาย ขอบขอบคุณ นาเดียออดิโอครับผมขอบคุณเสียงดีเสียงมวลหลายครับ
อ่าฟังเสียงดีเจกับจบเลยจ้าพี่น้องจ้า
ขอบคุณฝากผลงานเพลงนาสุภกิจนำครับ
อันนี้เป็นเหรียญนะคะเพื่อนๆจ๋า ดีเกินคาดอำนาจเจริญนะคะเพื่อนๆวันนี้ใครที่มาปั่นจักรยานนะคะ
ไผคือกัน เจ้าชายที่เจ้าใฝ่ฝันที่หาเขาจนเบิดใจ
เรามีเหรียญ ดีเกินคาดอำนาจเจริญให้นะคะ มาค่ะมาปั่นด้วยกันค่ะเราจัดมาอยู่ในงานปั่น
ปีศาจร้ายก็มี
นก
จักรยานนะคะ
เจ้าบินใจจากนี้ หักเขานี่อยู่ฟ้า
ระหว่างที่รอทีมปั่นจักรยานนะคะ
และจำ
ตอนนี้ทีมงานพิธีกรสองหนุ่มหล่อกำลังจะไปทานข้าวนะคะ
เริ่มหิวแล้ว
จ้าเบิร์ดพลังแหละพี่น้องปล่อยแล้วเราก็ไปกินข้าวกันจ้า
ครับ กองทัพเดินด้วยท้อง
ป้าแล้วบ่คันได้ทานอย่างอยู่ค่ะบ่คันได้ดื่มอย่างอยู่ เดี๋ยวก็รอทีมปั่นจักรยานมาใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็มาแจกข้าวกล่องกัน
จ้า มาค่ะทุกคนมากินข้าวน้ำกันจ้า
ถือมาแอบ
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุมครับวันนี้ผมนาสุภกิจครับกับมาดามผู้ไทยครับวันนี้เราก็ได้มาร่วมงานปั่นจักรยานนะครับ ในกิจกรรมปั่นจักรยานชมแหล่งท่องเที่ยวยักษ์คุชนุมานครับฝากติดตามผลงานของมาดามจันทร์ผู้ไทยด้วยนะครับกับผมนำครับในช่อง ของสาวจันเด้อแต่ติดตามผลงานไปเรื่อยๆกับผลงานเพลงนำนะครับเด้อ
เพลงอะไรคะผลงาน
ซิงเกิลเพลง ซิงเกิลสามเพลงแล้วครับตอนนี้ซิงเกิลแรกครับ ทีมฮักปักใจครับซิงเกิลที่สองว่าให้ตั้งตัวแล้วก็ซิงเกิลล่าสุดกำลังจะออกเร็วๆนี้ครับให้มันชัดเจนครับ
ค่ะ
ฝากติดตามมันด้วยครับ
กีฬานะครับได้มอบให้
เป็นเหรียญที่ระลึกหนึ่งเดียวหนึ่งเดียว
ครับ
สุดยอดเลยนะ
ในโลกนะครับไม่เหมือน
ครับหนึ่งเดียว
คะนัก
ใคร
ในโลกไม่เหมือนใคร
ปั่นค่ะสุดยอดมากๆเลยค่ะ
ครับ
สุดยอดสุดยอดค่ะ กลับมาถึงเส้นชัยค่ะสุดยอดค่ะ
นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับก็จะเข้าสู่การ
สุดยอดมากเลยค่ะ
ประกวดและก็ตัดสินรวมไปถึงการมอบรางวัลนะครับสำหรับจักรยานแฟนซีครับ แฟนซีนะครับไปรวมตัวกันนะครับรวมกันที่จุดลงทะเบียนครับจุดลง
สุดยอดเลยค่ะเก่งมากเลยค่ะ ค่ะนักปั่นของเราสุดยอดค่ะ สุดยอดค่ะสุดยอดค่ะ
ขอบคุณในความร่วมมือและต้องขอขอบคุณ
ค่ะ กลับมาหอแล้วก็รับเหรียญนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ
ครับผู้เข้าประกวด จักรยานแฟนซีนะครับ เชิญนะครับที่ ครับรางวัลชนะเลิศได้แก่
มันนี้เลิศ
เด็กชายณัฐกรมณีเลิศครับบีฟสามสิบเจ็ดครับผม ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับในการนี้กราบเรียนเชิญท่าน
ชนะเลิศของเรานะคะ
ปลัดพลพัฒน์สุนทรสครับหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองมอบรางวัลชนะเลิศครับผม
ผู้มีเกียรติที่เคารพ
มาเพื่อนๆจ้า มาในซาจันสิริขอจบคลิปไว้สำนี้นะคะชอบกดไลค์แชร์กดแชร์หากับใครมาปักให้สาวจันน้ำนะคะ
ลำดับต่อจากนี้ไป สิ่งที่ท่านรอคอย ก็จะมาถึงแล้วนะครับในการประกาศผล
เพื่อผู้เข้ามาเบิ่งมือก็อย่าลืมติดตามสาวจันได้ด้วยค่ะ
การประกวดจักรยานแฟนซีและผู้ขับขี่นะครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้บ่พลาดเวลาสาวจันได้คลิปมือลงไปเนาะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญ คุณสุภจิตถนอมจิตเชิญครับ
บ๊ายบาย
ครับเรียนเชิญท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านผู้เข้าประกวดทั้งหกท่าน
จากไปปั่นจักรยานมากอะมารับเข่านะคะ รับข้าวกล่องนะคะไปทานนะคะ นักปั่น
นี้ขอเชิญนะครับ
เพิ่มพลังอีกรอบค่ะ มาจ้าพี่น้องมาเนี่ยมากินข้าวจ้า มากินข้าวง่ายกันจ้าพี่น้องจ้า หลังจากเสร็จพิธีแล้วจ้า มาค่ะกินข้าวน้ำซอสจันจ้า จ้าพี่น้องจ้ามาเนี่ยก็ปั่นจักรยานกับม่วนม่วนจ้า ค่ะสาวจันบริปั่นสาวจัน สาวจันกับ ค่ะบริการเอ่อทีมนักปั่นอยู่นี่จ้าพี่น้องจ้า